ก็วันนี้พบกับวันนี้พบกับเกม ไฟนะ F สี่ หรือ F N A F สี่ นั่นเอง เบาเสียงหน่อยนะครับก็ จะเจอกันนานคอนเทนเนอร์ต่อ จมบอนนี่โดนโจมตีไป ซึ่งวันนี้ก็เลยใช้หูฟังเพราะว่ามัน
มึงลืมเอาบัตรไปอ่ะ
ต่อนะซึ่งเมื่อกี้ สังเกตตรงนี้ให้ดีนะมันจะเหมือนแบบ อ่าอ่ะ จะเหมือนแบบมีทางเข้า ด้านซ้ายมุมหนึ่งอ่ะ แล้วเราลองไปดูตรงกลางเออเตียงนี้ดู นะครับเนี่ยมันจะเหมือนห้องทางออกทางซ้ายมันไม่ได้เหมือนตู้เสื้อผ้า ก็ปิด ปิดแล้วแบบเปิดดูเนี่ย เปิดดูมันเหมือนแบบมีอยู่ข้างใน เออใช่ไหม งงใช่ไหมครับ ก็ เสียงอย่างเดียว โอเคครับ ยังไม่เจออะไรเลยนะ มันยังไม่ปรากฏตัว โอเคครับ แล้วกลับถอยมานะ ก็เหมือนแบบมีเท้าอันนี้อยู่อะ ทีเดียว จะทุบที่จะเนี่ยเออเนี่ยกลับมาเนี่ย ดูดีนะมันเหมือนมีเท้าอันนี้อยู่ครับแล้วก็หายไป มันเหมือนบั๊กอะไรบางอย่าง ครับ ผมมาข้ามไป มันจะเป็นไม่ได้นะภาคนี้ เขาซึ่งไม่อยากให้ภาคสี่เลยอะ ถ้ากลัวเกินประมาณ เนี่ย แต่แม้พอเราเข้าไปมันมีแบบ ผ้าอยู่นะพอเราเข้าไปดูดีๆ แปลกๆไม่มี แปลกไหม ไป แปลกนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้พูดเลย ได้ยินแต่ว่าเสียงอะไรบางอย่างนะ ตีสี่แล้ว ผ่านในหนึ่งไหมเนี่ย พอแล้วผมไม่อยากเปิดประตู เคยเล่นในคอมมาแล้วน่ากลัวมาก ตอนนี้ปกติจะมาข้างนี้ อ่า เนี่ยนะครับ ยากตรงในหนึ่งไม่ยากเลย ซึ่ง สงสัยเราจะไขปริศนาแบบเมนูเกมให้เลย มันตอนไปเมืองใบไม้นะครับ มันจะมีใบไม้รูปตัว F อยู่อะ แล้วตรงบ้านนะ มันจะไม่เหมือนที่เราอยู่เลย บ้านเราจะมีตรงนี้เป็นห้องนอนมันไม่ใช่ครับ ไม่ทางเข้าครับมันมีแค่บ้านตัวอย่างมันไม่ใช่เลยอะ เจอเฟรดดี้พังอย่างงี้เพราะว่า คือแบบ ปิงแท็บ มาโมโห ก็เลยคาบแบบโจมตีพวกนี้ก็ไม่รู้ ไม่เหตุผลอะไรบางอย่าง ตอนนี้ขอลาไปก่อน ไม่เป็นปัญหาอะไรกดก็ คอมเมนต์ข้างล่างเลย แล้วกดไลค์ซับด้วยนะครับสวัสดีครับ